สรุปคือแม่งแล้วมีรัฐธรรมนูญมาเพื่ออะไรวะเนี่ย นั้นฉบับ60เนี่ยนะครับ อ่านไปอ่านมา ประชาชน ไม่ได้หาอะไรเลยเหรอครับเนี่ย แต่รัฐกลับไม่มองดูเฮ้ยถ้าคุณบริหารประเทศดี ถูกต้องตรงไปตรงมาประชาชนมีความสุขประชาชนก็ทำมาหากิน จะออกมาประชุมนุมทำไมให้มันเมื่อยนะครับ แต่วันนี้คุณ สืบทอดอำนาจ เล่นพรรคเล่นพวกใช่ไหมครับ กลั่นแกล้งรังแกคุกคาม ประชาชนก็เลยต้องออกมาชุมนุม แต่นี้ในรัฐธรรมนูญเขียนว่าให้มาชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธไม่เป็นความผิด แต่ว่าการพูด การเรียกร้อง มันก็ไม่ได้คุกคามอำนาจของรัฐนี่หว่า ใช่ไหมครับ ก็เรียกร้องให้เปลี่ยนแปลง ในเมื่อประชาชนไม่เห็นด้วยในเมื่อสิทธิตามรัฐธรรมนูญเป็นของประชาชนอธิปไตยเป็นของปวงชน มาตรา 4ใช่ไหมครับ ดังนั้นวันนี้ประชาชนรู้สึกว่าเฮ้ยกูไม่มีอธิปไตยว่ะ ถูกจำกัดสิทธิ์ นะครับแล้วเจ้าหน้าที่รัฐที่รับอำนาจไปจากประชาชนไม่ทำตามสัญญาเนี่ย นะผมเลยมองว่ารัฐธรรมนูญ ฉบับ 60 นี่มันเผด็จการชัดๆ อ่านดูนี่ผมเพิ่งได้อ่านแบบจ่าๆเลยเฮ้ยแม่งไม่มีความเป็นประชาธิปไตยเลยนะ บางทีมันขึ้นต้นดูสวยเลยนะ แต่พอ ตบท้ายนี่ไอ้ห่าแม่งเผด็จการนี่หว่า นะครับนะ ผมก็เลยเอามาเล่าให้พวกเราฟังเพื่อที่วันนี้เราจะแบบ จะปล่อยให้เรื่องเหล่านี้ให้พวกนักการเมืองมันทำกันเองคงไม่ได้นะ เพราะเราไว้ใจมันนะ เพราะเราไว้ใจคิดว่าเขาจะเขียน กฎหมายเพื่อให้ประชาชนเป็นใหญ่ ที่ไหนได้เขียนมารัฐธรรมนูญฉบับนี้ประชาชนไม่ได้เป็นใหญ่เว้ยเฮ้ย ท้ายสุดคือมึงจะทำอะไรก็ไม่ได้ถ้ามันไปกระทบกับอำนาจของรัฐผิด เล่นเสือกไปเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ แทนที่เขียนรัฐธรรมนูญให้ประชาชนมีอำนาจในการตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐ วันนี้ข้าราชการทำผิดเราทำอะไรไม่ได้เลยจะร้องเรียนโดยตรงไม่ต้องไปผ่านเจ้าหน้าที่รัฐเพราะเจ้าหน้าที่รัฐไม่ทำก็เล่นแมงละเว้น เล่นก็เล่นไปร้องไปมันไม่ทำอะไรสักอย่างก็ทำอะไรไม่ได้เลย ชุมนุมโดยความสงบ แล้วจะไปชุมนุมทำ ว่ากูตีความนะ แล้วจะไปชุมนุมทำส้นตีนอะไรล่ะครับ นะไปชุมนุมในสงบ ปราศจากอาวุธแล้วมึงจะไปชุมนุมมันเรื่องทำไมอ่ะ มึงจะไปยืนให้เมื่อยหรือไง ไอ้ควาย กูกำลังพูดถึงว่าวันนี้รัฐธรรมนูญแม่งไม่มีความเป็นประชาธิปไตย พยายามจะหาช่องทางกฎหมายมาสู้กับมัน เพราะเห็นที่มันไปจับเด็ก วันนี้มันไปจับเด็กมึงไม่เห็นเด็กเขาจะไปโรงเรียนน่ะ เขามาเรียกร้องในที่สิ่งที่เป็นอนาคตของเขามึงไปจับเขา นะครับ ถึงบอกอ่านรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วกูขัดใจมากเลยนะ ผมเลยเลือกอ่านเฉพาะมาแค่ท่อนเดียว ว่าเอาในเมื่อสิทธิ์อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน กูเอาข้อนี้ละประชาชนได้ประโยชน์ ประชาชนมีสิทธิประชุมโดยชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ กูก็สงบอ่ะแต่จะไม่พูดอะไรเลยมันก็เกินไปใช่ไปยืนนิ่งนะห้ามพูดอะไรเลยมันก็ไม่ใช่แล้วจะไปชุมนุมส้นตีนอะไรอ่ะ ไปชุมนุมก็ต้องไปเรียกร้องดิครับ ใช่ไหม แล้วผมก็เลยเลือกเอาไอ้เหี้ยข้อที่กูได้เปรียบมันว่าเพราะที่ผ่านมากูถูกเอาเปรียบมาโดยตลอดอ่ะ แล้วจะมีแล้วประชาชนจะยึดอะไรเป็นหลักในการคุ้มครองตัวเองวันนี้ สรุปถ้าอ่านกฎหมายแล้วคือมึง ทำมาหาแดกไปแล้วกันไอสัตว์อย่ามีปากมีเสียง แล้วงี้ไอ้เหี้ย มึงก็เอาเลยมึงจะทำเหี้ยก็ทำไปเลยใช่ไหมกูไม่ต้องจ่ายภาษี วันนี้คุณไม่เห็นหรือว่าเนี่ยอำนาจอธิปไตยของปวงชนแต่ว่าประชาชนแม่งถูกเจ้าหน้าที่รัฐคุกคาม มึงจะว่าอะไรกันเรื่องมึงมึงจะเป็นกฎหมายมึงจะเป็นทนายทนายอะไรกูไม่สนหรอก นะครับ กูมีความรู้ นะครับ นะ วันนี้ถ้าเด็กด่ารัฐบาลก็ด่าถามว่าก็ดำเนินคดีเด็กแต่ว่าเนี่ยกูดูที่เด็กที่โดนมันไม่ได้โดนคดีนั้นเลยอ่ะ มันโดนคดีอื่นอ่ะมึงเข้าใจป่ะมึงเข้าใจเปล่า มึงเข้าใจเปล่า กูดูเด็กที่มันโดนข้อหามันโดนข้อหาแบบ ข้อหาที่พันแข้งพันขา เอาดูเด็กโดนข้อหาอะไรมา ไม่ได้โดนข้อหาเกี่ยวกับสถาบันนะ แต่โดนข้อหาเกี่ยวเรื่องชุมนุมก่อความไม่สงบไม่เรียบร้อยพรบความสะอาดนี่ไปโดนพรบเครื่องใช้เครื่องขยายเสียงอ่ะ แล้วทำไมถ้ามันผิด อันนั้นก็เล่นในข้อหานั้นสิ ทำไมไม่กล้าเล่นอ่ะ ถ้าเด็กผิดในที่คุณว่านะก็เล่นข้อหานั้นสิทำไมไม่เล่นไปเลยอ่ะโดนข้อหานั้นก็ได้ ไอ้คนที่โดนนะครับ ก็ใส่ข้อหาไปดิครับ ก็ใส่ข้อหาที่เขาผิดดิครับ แต่นี่ไปโดนข้อหาอื่น มันก็ไม่กล้าเขียนมันก็ไม่กล้าเล่นข้อหานั้นอยู่ดีก็ไปเล่นข้อหาอื่น แต่ถ้าเด็กผิด112ก็เล่นไปเลย112 ก็จะได้รู้ไปเลยไงแต่นี่ผมเห็นที่เขาโดนจับมันไม่มีใครโดน112นะยังไม่มีนะครับ ไปโดน116ใช่ไหม ไปโดน116ยุยงปลุกปั่น แต่ว่าเขามาชุมนุมอ่ะเขาก็มาเรียกร้องเขาก็ต้องหาแนวร่วมดีวะ ใช่ไหมถ้าผิดอันนี้ก็เล่น112ไปเลย นี่ใช้116ทำไมยังไม่กล้าใช้เลย แล้วก็ไปโดนข้อหาอื่นใช้เครื่องขยายเสียงนี่ มีคนบอกจับเพื่อต่อรองใช่ไหม ก็คือการคุกคามใช่ไหมนี่คือการต่อรองนะใช่ไหม ใช่ไหม ก็บอกก็อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย ใช่ไหม ก็อำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยประเทศนี้มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ประเทศนี้จะถูกแบ่งแยกไม่ได้โอเคครับมาตรา4อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยนี่มาตราที่4แล้วประมาณประชาชนมีสิทธิ์ ชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธก็มีสิทธิ์แล้วประชาชนมีสิทธิ์ ที่จะแสดงออกเอา แล้วอยู่มึงมาบอกการทำแบบนี้ผิดเพราะมันไปกระทบความมั่นคงของรัฐแล้วถ้าเกิดรัฐมันบริหารดีใครจะไปกระทบนะครับถ้าประชาชนมีความสุขเขาก็ไม่มาเขาก็ทำมาหากินมาสิครับ นี่มันกลายเป็นว่าการเอากฎหมายมาใช้ในการคุกคามประชาชนนะ เพราะยิงเจตนารัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าคุณดูแต่ต้นนะ ใช่ไหม เขียนมาอย่างเริ่มต้นสวยเลยใช่ไหม อธิปไตยเป็นของปวงชน ประชุมนุมได้สงบแล้วแต่พอท้ายๆไอ้เฮียชักเริ่มเพิ่มอำนาจรัฐเพิ่มอำนาจรัฐแล้วลดอำนาจประชาชนลงเอ้ย ไอ้เฮียแม่ง ถ้าคนอ่านไม่ละเอียดนี่มึงลดอำนาจกูหมดเลยนี่หว่านะ แล้วตกลง อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนยังไงวะ ผู้บริหารประเทศไม่ใช่จะทำถูกทุกต้องด้วย ถามผู้บริหารประเทศทำผิดจะทำไงประชาชนจะทำไงถ้าไม่ให้ออกไปชุมนุมเรียกร้องได้ทำไง รอมึงอภิปรายไม่วางใจมึงก็อภิปรายไปเลยเดี๋ยวมึงก็ยกมือให้กันอีก ใช่ไหมวันนี้ก็ประท้วงให้รัฐบาลแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด ถ้ามาเขียนแบบนี้คือถ้ามึงบอกว่ากระทบอำนาจรัฐคือมึงห้ามพูดอะไรที่กระทบกระเทือนกูตีความนี้หมดมึงเป็นความผิดหมดเลย ผมว่าแม่งไม่ใช่แล้วว่ะ นะ ผมต้องบอกเนี่ยแม่งต้อง เขียนใหม่เลยกันจะไม่นั่งแก้แล้วบางมาตราเนี่ยเพราะแม่งมาตราหลังๆนี่รู้สึกว่ากูว่าไม่มีประโยชน์อะไรกับประชาชนเลย โอ้ คุณลองเดี๋ยวผมจะลองอ่านด้วยเล่นนะผมว่า มันเยอะไปอ่ะนะผมว่ารัฐธรรมนูญเรามันเยอะแล้วก็ บางเรื่องไม่ควรจะต้องมาใส่ในรัฐธรรมนูญเลยนะ รัฐบาลต้องมีการต้องดูแลเรื่องแพทย์แผนไทยเลย <laughs> อ๋อนะครับนะ รัฐบาลต้องมีการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นศิลปวัฒนธรรมนะครับขนบธรรมเนียม นะครับ รัฐบาลต้องให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสุขภาพและการป้องกันโรค การส่งเสริมภูมิปัญญาด้านแพทย์แผนไทยให้เกิดประโยชน์สูงสุดผมว่า เฮ้ยมันไม่จำเป็นต้องมาใส่รัฐธรรมนูญหรือเปล่า ผมว่าบางอย่างมันเยอะไปอ่ะ ความจริงอำนาจอธิปไตยของปวงชนก็จบแล้วนะเขียนแค่นั้นพอแล้วอย่าไปโอ้โหนี่ผมว่าไอ้มาตราย่อยๆเนี่ยผมยิ่งอ่านมันยิ่งงงอ่ะ โอ้โหนี่ถ้าเกิดอ่านกฎหมายแล้วยิ่งเขียนมาตราเยอะมันมีช่องว่างเยอะ ผมอ่านไปเดียวผมเลยให้แม่งมั่วแล้วเนี่ย เอาเดี๋ยวค่อยมานั่งอ่านเล่นๆดีกว่านะเพราะผมแค่ มาคุยวันนี้เพราะว่าผมอยากพูดเรื่องว่าวันนี้ ประเทศเราเนี่ยแม่งทำอะไรก็เสียเปรียบก็หมด ทำไมเราต่อรองอะไรทำไมเราแพ้เขาตลอดวะทำไมเอกชนเวลาเขาจะทำอะไรสักอย่างคุณจะไปซื้อรถมาหนึ่งคันเนี่ย ใช่ไหมคุณก็ต่อรองทั้งเงินดาวต่อรองดอกเบี้ยต่อรองของแถมใช่ป่ะ ต่อรองวันรับรถต่อรอง พ่นสีกันสนิม คุณต่อรองทุกอย่างเลยเพื่อจะซื้อรถกับคุณจะควักเงินซื้อรถเนี่ย บริษัทขายรถก็ต้องง้อคุณทุกอย่างใช่ไหมครับ ถ้าจะขายรถให้คุณเนี่ย แต่พอเราไปซื้อเรือดำน้ำเนี่ย ไอ้ยี่ไม่มีสิทธิ์ต่อรองเลยเหรอวะ จะต้องซื้อเลยเหรอ ใช่ไหมครับ เรือดำน้ำสองลำสามารถปิดอ่าวไทย ผมว่ามันจะปักขี้เลนก่อนหรือเปล่า <laughs> จะมาปิดอ่าวไทยเหรอครับนะ ผมไม่รู้อ่ะแล้วก็มาเห็นวันนี้ที่จับเด็กพอดีผมดูข่าวเมื่อตอนเย็นนะที่ไป จับเด็ก นะครับผมก็เลยเอ้ย เขาก็ไปเรียนหนังสือ ส่งหมายไปบอกเขาก็ได้ว่าเอ้ยให้มา เชิญตัวเข้ามาให้ปากคำก็ได้เป็นหมายเรียกมาทำไมต้องไปดักจับก็ต้องไปนอกเครื่องแบบ แล้วเขาอยู่คนเดียวคุณที่ดูนะครับผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนเดียวนะครับแล้วอยู่ดีๆมีตำรวจมาจับเขาโดยมานอกเครื่องแบบอ่ะ คุณว่ามันใช่เหรอวะ เขาไม่ได้เป็นอาชญากรนะเขาไม่ได้พกพาอาวุธเขากำลังจะไปเรียนหนังสือ ตำรวจแม่งก็ไปคุกคามไปล้อมเขาไปดักเขาไปขวางรถแท็กซี่เขาแล้วไปเรียกเขาลงจากรถ แล้วก็จะจับเขาไปส่งสถานีตำรวจถามว่ามันจำเป็นต้องขนาดนั้นนะ ควรจะต้องให้เขาได้โทรตามญาติพี่น้องก่อนหรือเปล่า เขาควรจะต้องมีเพื่อนหรือเปล่าเขาเป็นผู้หญิงแล้วนั่งไปกับรถกับผู้ชายแปลกหน้า ตำรวจก็มันก็คือผู้ชายอ่ะมีกระดอเหมือนกันนะใช่ไหมครับ ใช่ไหม แล้วไปกันนี้ไอ้ผู้หญิงคนเดียวเขาก็ต้องแจ้งญาติพี่น้องเขาต้องมีคนที่เขาไว้ใจไปด้วย ใช่ป่ะ ดังนั้นวันนี้มันไม่ใช่คดีอุกฉกรรจ์ในขนาดที่จะต้องจับแบบนั้นนะ ผมว่าอย่างเงี้ยแม่งน่ากลัวนะมึงไม่มานอกเครื่องแบบแล้วใครจะรู้ล่ะแม่ง ว่าไอ้ที่ผู้หญิงขึ้นไปบนรถน่ะไปกับใคร ชาวบ้านเขาไม่รู้ด้วยนะ ผมเลยนี่มันเกินไปหรือเปล่าครับ นะผมว่านี่มันเลวร้ายมากเลยครับ คุณลองคิดดูถ้าลูกคุณอ่ะคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยอยู่ดีมีตำรวจมาเป็นตำรวจ จับตัวขึ้นรถไปเนี่ยคุณว่าเขาจะกลัวขนาดไหน ใช่ไหมครับ อย่างน้อยมาในเครื่องแบบ แสดงบัตรเรียบร้อย เชิญตัวแล้วก็ ระหว่างนั้นก็ให้เขาสามารถแจ้งญาติพี่น้อง หรือให้คนที่เขาไว้ใจมารับทราบ ว่าจะไปแห่งไหนตำบลไหนนี่ขึ้นไปรถแล้วรถก็ไม่ใช่รถราชการอีกต่างหาก เป็นรถส่วนตัวอีก ผมดูแล้วโอ้โหเป็นคนน่ากลัวเลยนะแต่น้องเขากล้าหาญมากนะที่เขาไม่กลัว เขามีมือถือเขาถ่ายยังถามจะถ่ายทำไม เห็นไหมครับ ผมตอนนี้ผมนึกตอนทหารมาบ้านผมนะ สิ่งที่ทำให้ผมอุ่นใจคือมือถือนะ กูถ่ายไว้ก่อนละกูไลฟ์สดไปละเอามามีอะไรกันครับมาเชิญตัวไปไหนครับไปมทบ11เอาไป แต่วันนี้ผมไลฟ์สดได้ไหมได้เอาได้ก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆ ใช่ไหม อย่างน้อยถ้ากูอยู่ในรถแม่งอยู่ดูจอกูหายปุ๊บประชาชนต้องรู้แล้วไอ้เหี้ยมาร์คแม่งโดนทุบแล้วใช่ไหม วันนั้นที่ผมไปผมก็ไม่ได้กลัวเพราะอย่างน้อยอุ่นใจไว้ ตกลงกันก่อนนะลูกผู้ชายนะผมจะไม่มาแตะต้องมือถือผมนะ ระหว่างนี้เดินทางผมสามารถไลฟ์ได้ นะครับ แล้วก็ ผมก็ไลฟ์ตอนหลังก็ขอร้องผมว่าให้หยุดไลฟ์ ผมก็ถามว่าผมหยุดไลฟ์นี่ จะไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีอ่ะไม่มีลูกผู้ชายอ่ะก็หยุดไลฟ์ก่อนแล้วก็ขับรถไปที่ค่ายทหาร พอเข้าไปในค่ายทหารเนี่ย ก็มีการขู่นิดหน่อย นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้กลัว ก็เรียกผมมาทำนู่นนี้แต่ผมก็ไม่ได้กลัวอะไรว่าอย่างน้อยก็รู้แล้วว่าอันนี้ผมถึงที่ค่ายทหารแล้วถ้าผมตายวันนี้ก็ ชาวโลกก็รู้แล้วว่ากูเข้ามาในค่ายทหารแล้วตาย นะครับ ผมก็เลยว่าเฮ้ยวันนี้ประเทศเราแม่งเป็นประเทศประชาธิปไตยนี่หว่าทำไมการกระทำกับประชาชนมันเหมือนเผด็จการเหลือเกิน เนาะ แล้วไอ้คนที่มาเถียงแทนรัฐบาลนะว่า วันนั้นมึงโดนแบบนี้มาแล้วกันนะมึงก็รู้เองนะ พวกน้องๆเข้ามาเรียกร้องเนี่ย เพราะถ้ารัฐบาลดีพวกเด็กๆนี่คงไม่ออกมาหรอก เพราะสมัยก่อน ใช่ไหม ตอนที่การปฏิวัติยึดอำนาจใหม่ประชาชนก็ ชื่นชมรัฐบาล ชื่นชมนายก ฝากความหวังไว้คุณก็บอกจะขอเวลาไม่นาน นะจะรีบคืนความสุข นะจะปฏิรูปประเทศแต่ไปมาคุณแม่งสืบทอดอำนาจเขียนกฎหมายเอื้อตัวเองแล้วก็ยังเอานักการเมืองที่มีปัญหาหลังลายมาตั้งพรรคสนับสนุนตัวเองเป็นนายกแต่งตั้งสว นั้นสารพัดสารเพที่คุณทำผิดไปจากคำสัญญานะ ประชาชนก็ถึงออกมาต่อต้านมาถึงเรียกร้องทุกวันนี้ ถ้าคุณทำดีแต่แรกผมว่าป่านนี้ประเทศเราเจริญไปแล้วนี่มันผ่านมาจะขึ้นปีที่7แล้วนะเว้ย จนเขาทนไม่ไหวถึงลุกขึ้นมาเนี่ย แล้ววันที่19นะผมไปแน่นอน ใช่ไหม19นี้เจอกันนะพวกเรา ผมไม่ชวนนะ ใครอยากไปก็ไปนะใครไม่อยากไป ก็ไม่ต้องไปใครขี้ขลาดก็นอนอยู่บ้าน ใครอยากจะออกมาปกป้อง อนาคตของชาติก็มาแต่ผมไปแน่นอนครับงานนี้ ผมไปแน่นอน19นี้ ตอนแรกผมยังลังเลอยู่เลยว่าไม่เอาแต่ผมเห็นวันนี้ผมดูข่าวนี้ผมไม่ แล้วผมเห็นน้องๆที่ไปยืนอยู่ตรงไอ้หน้า อะไรนะสกายวอล์กใช่ไหม เขาก็พูดดีอ่ะเด็กๆก็พูดดีอ่ะจนรู้สึกผมรู้สึกละอายแล้วผมจะอยู่เฉยๆนะ รู้สึกอายเด็ก ดังนั้นผมต้องไป ผมจะไม่ยอมขี้ขลาด ผมจะไป เข้าร่วม ผมก็ไปอยู่ในฝูงชนนะแต่ผมคงไม่ได้ไปเสนอหน้าอะไรมากมายหรอก ไปให้กำลังใจเด็กๆเขาเฉยๆนะครับ โอเคสมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ไอ้นี่มาถามใส่แว่นเก๋าใส่แว่นมันเก๋ายังไงวะไอสัตว์สายตาไม่ดีนะ สายตาไม่ดีไม่ให้กูใส่แว่นไม่กูทำอะไร ไอ้เหี้ยถ้ากูใส่แว่นดำมึงว่ากูเก๋าก็ไปอย่างนี่กูใส่แว่นก็ไม่ได้อีกไอ้เหี้ย ไม่มีคนมาถามทำไมเป็นสองวงใส่แว่นเก๋าเหรออะไร เฮ้ยใส่แว่นมันเก๋ายังไงวะ เฮ้ย กูใส่แว่นก็ยังผิดอีกวะ เชี่ยจังไรไอ้มนุษย์นะหรือกูแค่กูใส่นี้ ถ้ากูใส่อย่างนี้ไลฟ์สดกลางคืนเนี่ยกูว่าไอ้สัตว์มันต้องบ้าแน่ ควรจะไปขายลอตเตอรี่ ใส่แว่นสายตายังหาว่ากูเก๋าอีก ไอ้สัตว์เอ้ย มึงแม่ง ก็กูมองไม่เห็นกูจะอ่านความเห็นเนี่ยถ้ากูไม่ใส่แว่นกูก็อ่านไม่เห็น ไปไปนอนดีกว่าเว้ยไม่ไหวแล้ว